ผมก็เขินเลยทีเนี้ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ต่อย มาวันนี้มาทำความรู้จักกับเทรนเนอร์ของค่ายมวยวาวราชานะครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
ต้องพูดอย่างนั้นใช่ไหม
ทำไมถึงไม่ค่อยออกสื่อเพราะอะไรพี่
เอ่ม ผมไม่รู้ที่ผมไม่ชอบอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะ
เอาเหรอ แต่ว่าไป ไปสอนที่มุมไปอะไรอยู่ ไป
เออไปประจำครับประจำ
อ๋อ
อ๋อ
คือ สอนที่มุมด้วยจากค่ายต้องแก้ไปด้วย
อืม อ่า
ก็หมดนะครับรวมทุกอย่าง
อ๋อคือคือเสี่ยฟิวมีพี่คนเดียวนี่พอเลยปะ
เออ
พอเลย คือพี่ดูแลเกือบทุกอย่าง
ผมดูทุกอย่างครับดูแลทุกอย่าง
อ๋อสุดยอดว่ะ
ทุกอย่างนี่คือทั้งเรื่องอาหารการกินโภชนาวิสาการกีฬาด้วยเหรอ
ทุกอย่างครับทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่างครับ
อืม
ทุกอย่างเลย
เห็นบอกว่าพี่เนี่ยคือไม่ค่อยตบอะไรนะมวยในค่ายไม่ค่อยตีไม่ค่อยไม่เหมือนค่ายอื่นที่เขาตบตีอะไรเงี้ยแต่พี่สอนอย่างแบบอื่น
ไม่ไม่หรอกครับไม่ไม่ไม่ ครับผมสอนแบบอื่น
แบบไหนพี่
อ่าผมใช้จิตวิทยามากกว่าพี่กับเด็ก
จิตวิทยา
อ๋
ครับ
อืม
อ
มันคือบางทีไป คือสมัยก่อนตรงมาผมก็เดินโดนมาไง
อ่าอ่าอ่าเคยโดนมา
เออผมโดนมา แล้วทำไมผมต้องทำเหมือนเหมือนกับพวกคนที่ที่ผมเคยโดนผมไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อสมัยก่อนตบตีนักมวยเป็นเรื่องธรรมดามากนะ
อืม ใช่เรื่องมันธรรมดาแต่ มันไม่ได้กลัวนี่ครับ
เออ
มันมันกลัวแล้วมันไม่อยากซ้อมพอไม่อยากซ้อมมันก็อยากเลิก
อ่าอ่า อ่า
ถ้าผมทำอย่างนั้นพวกมันก็จะคิดเหมือนผมสมัยก่อนผมก็เลยเอ้ย
อืม
ถ้าไม่อยากเลิกแล้วมวยก็ไม่มี
อืม
สู้ให้มันทำมันเข้าใจทำให้มันเกรงดีกว่าผมว่ามันไม่ต้องมาถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยผมว่า
อย่างนี้เป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าแล้วก็แบบว่าเข้าไปนั่งในหัวใจมากกว่าเนาะ
ครับครับครับ แต่แต่ต้องเข้าแต่ต้องเข้าใจมันนะ
อืม
เออ
อ่านแล้วมันต้องเข้าใจผมด้วย
อืม อ่าก็
ต่างคนต่างเข้าใจ
ก็เลยอยู่กันแบบพี่น้องใช่ไหม
ครับอยู่แบบ
อ๋อ
ครอบครัวพี่น้องครับ
เออ
เมื่อก่อนพี่ชกมวยชื่ออะไรพี่
เอ่อชื่อพรมงคลศักดิ์หิรัญชัยครับสมัยก่อน
อ่าอ่าอ่าซ้อมอยู่กับใครบ้างเมื่อก่อน
สมัยก่อนก็ซ้อมพวกพยัญชายพวกประกรณ์ครับอยู่ด้วยกันตอนเด็กๆนะครับตั้งแต่สามสิบโลสี่สิบโลตั้งแต่เด็กครับพอโตขึ้นมามันก็ก็แยกย้ายไปอยู่คนละค่ายอะไรเงี้ย
เออ อยู่มากี่ค่ายแล้วพี่ตอนเป็นนักมวยนะ
เอ่อ ก็อยู่มาสองสามค่ายครับ
เออ
มันจะมีค่าย ค่ายปยศนันท์ที่นั่นรามตกแล้วก็ค่ายไทยอยู่ที่บางประกอบแถวๆเนี้ยครับ
เมื่อก่อนมวยอะไรยังไงพี่พี่อ่ะ
เอ่อก็มวยฝีมือนี่แหละครับ
อ่าฮะ
ก็ มันเหมือนกันนี่แหละกับกับพวกเนี้ย
เหมือนเพชรศิลา
ชกอยู่ชกชกอยู่ที่จุดไหนเนาะ
ของอยู่ของนักกับนักบรรทงชัยครับบรรทงชัย
ศึกศึกวันทรงชัย
เป็นแชมป์เป็นเลยไหม
ก็ก็เป็นแชมป์มวยรอบอยู่ครับมวยรอบ ดิวอนสมัยก่อนนะครับเมื่อหลายหลายอ่าหลายหลาย
อ๋อของของน้าทรงสมัยก่อน
อ่า
เคยต่อยใครบ้างพี่
ปี
ใช่ใช่ใช่ต่อยใครบ้างพี่
ดัง
เอ่อที่เคยต่อยก็มีธงชัยครับต่อศิลาชัยพวกฉัตรชัยน้อยพวกพรเสน่ห์ครับ
ๆอ่า สิทธิ์เป็นจมะพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยที่ภาคที่หลับ
ครับพวกขวัญ อ่าอ่าเคยต่อยสองครั้ง
อ๋อนั่นง่วงนั่นง่วง
อ่าแล้วก็ไอ้พวกขวัญพิชิตพวกดาวเด่นสิงห์ห้องสี่พวกลูกนิมิตไอ้ของสี่พวก
โอ้โห ก็คือเกรดเอวันทรงชัยเลยอะระดับคู่เอกอะ
เคยต่อยหมดครับ
โอ้ลูกนี้ไม่ได้กี่รอบพี่
อืม
เอ้ยต่อยรอบเดียวครับ
เอาอีกรอบไหมเขายังชกอยู่นะ
โอ้ตอนนี้ไม่ไม่ไหวแล้วครับ
รอ
เออไม่ได้เดี๋ยวเขาต่อย
คือผมนี่แปลกอย่างหนึ่งผมต่อยกลางวันผมต่อยไม่ค่อยมีแรง
เพราะอะไร
อ้าว
อ๋อผมยังไม่นอนเลยอาจจะพูดอาจจะพักพักผ่อนไม่เพียงพอมั้งครับอย่างช่องสามต่อยกับรุ่นไม่ต่อยสิบเอ็ดโมงเที่ยงอย่างเงี้ย
อ๋อมันต่อยเร็ว
ครับมันปรับตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ
ปอดเล็กเหรอเกี่ยวไหม
มันผมว่าไม่เกี่ยวนะ
แล้วแต่พฤติกรรมร่างกายคน
ครับ
แล้วแต่ชกกับใครเหรอ
ครับไม่ได้โชคใครแต่ลุงวิทย์นี่เขาเขาถึงตัวเลยครับมันก็เลยเหนื่อยหน่อย
เออมันคนละทรงอะเนาะทรงแบบต่อยลำบากหน่อย
ครับ
เอาแล้วมาอยู่กับพี่ฟิวได้ไงอะครับ
เอ่อคือทำอยู่ออกกำลังกายอยู่พระรามสี่ตอนนั้นนะครับ
ตอนนั้นเป็นเป็น
ยิมออกกำลังกาย
อ่ะ
ยิมเก่าอยู่ชื่อเดิม
ยิมยิมยิมอ่ะ เอ็ม ที เอ็ม ตอนนั้นเอ็ม
ครับ
ที เอ็ม ก็ทำอยู่ทีเนี้ยแกก็ จะเปิดค่ายมวยมั้งครับก็มาเปิดตรงนี้แล้วก็แยกเป็นสองสาขา
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ย
ตรงนู้นกับตรงนี้ต่างกันละ
ต่างครับต่างต่างอ่าอ่า
ตรงนี้นักมวยอาชีพตรงนู้นเพื่อ
ออกอ่า
สุขภาพ
ตรงนู้นก็ไม่ซีเรียสอะไรเนาะ
สนุก ครับซ้อมเสร็จแล้วก็เข้าบ้านนอนครับ
เออ อ่ามันไม่ได้ไปแข่งกับใครนะแต่เนี้ยเพื่อทำเพื่อไปชกไปแข่ง
ไม่ต้องแข่ง
ยากง่ายต่างกันยังไง
เออยากไอ้ตรงนี้ยากยากกว่าเยอะครับ
ยากยังไงบ้าง
ยากเอ่ออย่างแรกคือ <coughs> ต้องคุมเด็กให้ได้
อืม
อยู่ร่วมไม่ต้องคุมใคร
อืมอืมอืม
อ่าคุณจะเตะคุณจะซ้อมมาตอนไหนคือตามใจเขาอย่างนี้มันตามใจนักมวยไม่ได้ครับนักมวยต้องตามใจเราว่า
ครับ ครับ
เพราะเรารู้ว่าทำไงให้มันแข็งทำไงให้มันอ่อน
อ่า อืม
แต่อย่างโน้น ทำออกกำลังกายเหมือนกับลูกค้าเข้ามาตามชั่วโมง
ครับ
เข้ามาตามรอบเราสอนเสร็จแล้วก็จบรอบก็ก็ก็ต่างคนต่างกลับบ้าน
อ่า แค่นั้นเอง
ครับอันนี้ซ้อมเสร็จไม่เสร็จต้องมาคิดว่าต่อยกับใคร
เอามาแก้ทางมาอะไรอีก
อ่ะต้องมาคุยกันอีกว่าเอ้ยต้องอย่างนี้นะ
อืม
เพราะบางทีนักมวยมันไม่ค่อยรู้หรอกครับว่ามันก็ซ้อมอย่างเดียวก็ต่อยอย่างเดียวครับมันไม่ค่อยรู้หรอกครับ
มันไม่ค่อยดูคู่ชกเท่าไหร่ เราก็ต้องแก้ให้มัน
ทำก็ต้องก็ต้อง แก้ตอนซ้อมอะครับต้องทำเหมือนเหมือนเหมือนคู่ชกมันตอนซ้อมอะครับ
อืม
มาทำตรงนี้ได้กี่ปีแล้วพี่ที่เฉพาะมวยไทยอาชีพนะ
เออประมาณสักสี่ปีนะสี่ปีสี่ปีกว่าน่าจะได้
สี่ปี ก็ดูทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
แล้วเคยต่อยไทยอยู่
ครับเช้าเย็นครับ
มากกว่า เหรอออกแสดงว่ามาแต่แรกเลย
มา